หลังจากทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วเนเน่รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่ารู้สึกว่าใช้เงินเยอะมากเลย จนไม่รู้
ใช้เงินเยอะมากเกินไปเหรออ่ะยังไงเอ่ยอ่ะขยายความนิดนึงยังไงครับ
เออ เออ ถ้าใช้เงินเยอะจนเหลือแค่ห้าสิบบาท
ใช้เงินเยอะจนเหลือแค่ห้าสิบบาทที่จะออมใช่ไหม ตอนแรกที่เราไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยเราเห็นตัวเลขนี้ไหม
ไม่ค่ะ
แต่พอเนเน่ได้เขียนบันทึก ว่าเราใช้อะไรไปบ้าง มันเกิดทำให้เราเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดีไหมแบบนี้
ดี
เราสามารถจำแนกได้ว่ากระปุกไหนใช้ทำอะไร
ทายว่ามิกิเลขที่อะไรในห้อง โดยมิกิห้ามบอกครูนะ แค่คิดเลขที่คิดถึงเลขที่ตัวเองในใจ แต่ห้ามพูดออกมา แต่ต้องคิด
ไปทัศนศึกษา ม สาม เป้าหมาย จะได้มีเงินใช้จ่ายในกิจกรรมมากขึ้น สาม
เรียกว่าเป็นสมการได้แล้วก็คือรายรับลบรายจ่ายเท่ากับก็คือเหลือเนาะเงินออมถูกไหม และครูตั้งใจให้มันมีเยอะๆอะแบบสะสมตั้งใจสะสมอะเหมือนสมบัติล้ำค่าถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไรอะครูตั้งชื่อมันว่าการสร้างความ
จะส่งเสริมให้หนูแล้วก็หลาย ๆ คนนะคะมีทักษะการเก็บเงินที่ดีขึ้น เอาตรงๆบางเรื่องที่ได้เรียนไปบางทีหนูก็ยังไม่รู้และยังไม่เคยได้ลองเก็บจริง ๆ แต่พอได้เรียนวันนี้หนูคิดว่าหนูอาจจะเก็บเงินมากขึ้นด้วยค่ะก็มีเงินเก็บที่เยอะขึ้น
อีกกระปุกหนึ่งอะไรครับ ตกปลา ออมได้ครับหรือว่าเราไปต่อยอดเพื่อให้ได้เงินเพิ่มอีก อ่า และเราสามารถเก็บออมได้ด้วยเนาะเราว่าการเก็บออมเมื่อกี้ที่เรียนรู้กันไป เก็บออมเนี่ยคือหลาย
ใช้หนี้ให้เป็นประโยชน์
ก็คือหนี้จนหนี้รวย ค่ะ สามารถแยกได้ไหมครับ อันไหนหนี้จนอันไหนหนี้รวยแยกได้ไหมเอ่ยอ๋อแต่มีมีที่เก็บอยู่ อันนั้นแหละเป็นกระปุกออมสินมีที่อ๋อเดี๋ยวจะกระปุกออมสินคืออะไรก็ได้ ที่เป็นที่เก็บเงินเรา อันนี้มีไหมอย่างนี้ มีนะโอเค ของครูรู้ไหมอะไรคือกระปุกออมสินครูเรื่องจริงนะ กระป๋องแป้ง ทาแป้งไหม พอแป้งหมดเอากระป๋องไว้ไหนต้องสำเร็จแบบเป็นจุดนี้เหมือนกันหมดไม่จำเป็นขอให้เราอะตอบตัวเองได้ว่าเรามีความสุขหรือยัง เช่นวันนี้เรากินอิ่มกินอร่อยมากเลย ได้ทำอาหาร ได้นอนในที่นอนที่เราพอใจสะอากาศสะอาด ตื่นเช้ามาไม่ต้อง ไม่ต้องแบบเครียดกับภาระงานที่มันที่มันไม่มีความสุข คือได้ทำงานอย่างมีความสุข ได้กินอาหารอย่างที่เราอยากกิน ได้มีโอกาสมีเวลาในการที่จะดูแลพ่อแม่หรือออกกำลังกายสิบหกลบสี่ได้ สิบสองอ่ะตรงมือ ปห้าใช่ไหมครับ เขาก็เลยนั่งนึกว่า เออถ้าเราไม่ต้องแบกน้ำอ่ะแต่ สร้างท่อเยี่ยมมากสร้างท่อให้มันไหลลงมาหมู่บ้านเลยอย่าดีไหม เขาก็เลยไปเสนอข้าวต้มอีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยข้าวต้มเราคิดแผนออกแล้วเรามาสร้างท่อส่งน้ำกันดีไหมให้ให้น้ำอ่ะไหลจากบนภูเขาลงมา เริ่มทดลอง เปิดประตูน้ำปุ๊บน้ำก็ไหลลงมาจริงๆครับ หลังจากท่อส่งน้ำเสร็จไข่ขาวไม่ต้องไปแบกน้ำอีกแล้วแต่ทุกครั้งที่น้ำไหลลงมาสู่หมู่บ้านไข่ขาวได้เงินไหม ผู้ใหญ่บ้านก็ดีใจเออยี่สิบแปดอ้าวมียี่สิบแปด ยี่สิบเก้าใครเคยถูกหวยยกมือขึ้นเอางี้ไม่ต้องตัวเองก็ได้พ่อแม่บ้านใครเคยถูกหวยบ้างยกมือขึ้นหน่อย ค่าแรงไปบวกเพิ่มในร้อยชิ้นนั้นถูกไหม สมมติค่าแรงเราวันละสี่ร้อย ก็ต้องเอาค่าแรงสี่ร้อยไปบวกเพื่อเพื่อให้ต้นทุนหาว่า แล้วแล้วขายเป็นกล่อง ครูสามารถตามตามดูกิจกรรมนี้จากที่ไหนได้น่าสนใจมากเลยอ่ะ เขาอยากที่จะเปลี่ยนถังน้ำให้มันเล็กลงหรือหาวิธีอื่นที่จะนำน้ำจากนิทานนะครับเรื่องนี้ชื่อว่า ถุงเงินสองใบ อ่าใครเคยฟังมั้งใครเคยฟังครับ เดี๋ยวลองฟังดูก่อนว่าเนื้อหาเป็นยังไง มี พ่อนะคนหนึ่งรักลูกชายมาก พอเปิดปุ๊บ มองไปในถุง อ้าวไม่มีเงินอยู่ในนั้นนะทำไมรู้แต่มันมีอะไรบางอย่างใครทายได้ว่าในนั้นมีอะไร ใครทายได้ครับทองแต่รอบนี้ฟังดีนะรอบนี้เขาไม่ได้ใช้เงินเหมือนรอบแรกแล้ว ปกติรอบแรกเขามีเงินเจออะไรอยากได้เขาก็ซื้อใช่ไหมรอบนี้เขาไม่ได้ใช้เงินอย่างรอบแรกแล้วเขาหาเงินได้ แล้วเขาก็ได้เรียนรู้วิธีการรักษาเงินด้วยเขาก็เลยเฮ้ยได้เงินมาแล้ว จากความรู้ในคัมภีร์เขาก็เลย จัดสรรเงินอย่างดีและไม่รีบใช้เงินจนเกินไป เวลาผ่านล่วงเลยไปครับ แบ่งไอ้แสนนึงเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะครับอ่ะ
เอ่อข้อแรกครับ เอ่อเอาหนึ่งแสนไปหักภาษีสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเหลือหกหมื่นห้า
โอเคอ่ะมีตังมีขนมวางอยู่ตรงนู้น ไปหยิบรางวัลได้เลยครับอ่ะตบมือให้มีตังหน่อย อ่ะเมื่อกี้น้องมหนึ่งละกลุ่มไหน ใครอ่ะยกยืนเลยครับเยี่ยมมาก เยี่ยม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  เงินเก็บไปถ้าเต็มคิดว่าได้ประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ประมาณประมาณ อันนี้ดีมากนะครับให้เงินพ่อให้เงินแม่ ลองสำรวจดูว่าครับเขาบอกว่าบริจาคให้คนที่ยากจน โอ้ สุดยอดไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธงเหมือนกันที่ครูตั้งไว้นะปรากฏว่าเป็น หนังสือ เล่มเล็กๆที่เขียนหน้าปกว่าวิธีการหาเงินและ วิธีการเก็บรักษาเงิน ลูกชายบอกว่าโอ้โห ทำไมเราไม่เปิดถุงนี้ก่อนแล้วเนี่ยเงินหมดเลยครับห้าครับ
เอาไปไว้ใช้ในอาทิตย์หน้าและปีหน้าค่ะ
ก็คือเก็บไว้ใช้ในอนาคตใช่ไหมแต่น้องเขียนว่าเอาไว้ใช้ในอาทิตย์หน้าและปีหน้าเลยก็คือในอนาคตนั่นเองนะตรงให้เจนนี่หน่อย เดี๋ยว เหรียญลงไปอ่ะลองถือดูครับ บอกเพื่อนที่ไหน ขยับขยับ อันนี้ยังไม่เต็มนะครับ สมัยเด็กนะครับครูก็ใส่เหรียญอย่างเงี้ยกระป๋องแป้งตางูกระป๋องแป้งอะไรก็ได้ครับเจาะแล้วก็หยอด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  แล้วครูก็ลองแกะนะแล้วเราทำอะไร เราไปออม โอ้ยังไม่ใช้จ่ายเลยเหรอลูกเอาไปออมก่อนเลยเหรอ แล้วพอออมเสร็จเราทำอะไรต่อได้ ไม่เอาไปใช้จ่าย ดีไหมครับ อ่า สี่ห้า แล้วแต่เรา ใช่แล้วแต่เราเอาไปทำอะไรได้บ้างกับเงินน่ะเงินมันทำอะไรได้บ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า เขาเรียกว่าลงทุนให้เงินงอกอะไรครับ ให้เงินงอกเงย อ่ะคุณครูขอเขียนเต็มๆเลย กระปุกนี้เราเรียกว่า อ่า นี่คือสมการที่หนึ่งรายได้ลบรายจ่ายเท่ากับอะไรครับ เงินออมก็คือ เราได้เงินมาเป็นรายได้ เราก็เอาไปใช้จ่าย เหลือก็คือจากการทำงานนะครับแล้วเงินที่เหลือจากอ่าไอ้แล้วเราก็เอาไปใช้จ่ายใช่ไหมเงินที่เหลือจากใช้จ่ายเราก็ไปออมนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราฟังจาก พี่อีกคนหนึ่งที่เลือกสมการที่สองเนี่ยว่าเขามีเหตุผลอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นสมการที่ปลอดภัยสมการที่ถูกต้องเพื่อให้เรามีเงินออมแน่นอนคือหนึ่งหรือสองครับ หนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสอง เขียนในกระดาษของตัวเองว่าสมการที่สองนะครับคือสมการที่
ของจำเป็นและซื้ออาหารของกิน
นะครับ ข้อแรกคือซื้อของจำเป็นใช่ไหมอ่ะ ข้อสองครับเก็บ เก็บรักษาเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีเงินออมมากๆนะครับคุณครูจะให้สูตรลับ สูตรลับเงินออมครูตั้งชื่อมันว่า ใช้เงินใช่ไหมครับเวลาเรามีเงินเนี่ย แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้เงินเนี่ย นึกดีๆนะมันมีหลายเรื่องไหมที่ต้องใช้อ่ะหลายเรื่องไหมครับ เลี้ยงไก่ ใส่มีร้อยหนึ่งขึ้นมาล่ะเหมือนที่เพื่อนเราบอก ที่แชร์เงินหมดไหม อ้าวกลายเป็นได้ออมไหมเนี่ย หนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยเป็นศูนย์กลายเป็นได้ออมไหม ไม่ได้ออม แต่ถ้าเราเลือกสมดูว่าเหตุผลของเขาคืออะไรนะครับ มันจะแตกต่างจากสมการหนึ่งอย่างจะต้องเปิดถุงเงินนะครับทีละหนึ่งใบ ห้ามเปิดสองใบต้องเปิดทีละหนึ่งใบถ้าใบที่หนึ่งหมดถึงจะเปิดใบที่สอง ได้นะครับต้องให้ใบที่หนึ่งหมดก่อนลูกชายก็บอกได้ครับพ่อเดี๋ยวเสร็จปุ๊บลูกชายตกใจ มีเงินอยู่ในนั้นจำนวนมาก ลูกชายบอกว่าโห พ่อไม่เคยให้เงินเรามากขนาดนี้มาก่อนเลย เอาไปทำธุรกิจข้อแรกเลยอ่ะโอ้ น่ารักมาก ซื้อของมาขายที่ต่อไปครับ มาดูเอาเสร็จพูดได้ไหมครับ
ใช้ใน ชีวิตประจำ
ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอ่าข้อต่อไปครับตัวเอง หันหน้าเข้าหาตัวเองโจทย์ของเราคือ แต่แต่ทำเรื่องมามองกระดานได้นะแต่โจทย์ของเราคือ ให้เรานะครับโหวตกันในกลุ่ม อ่าฟังครูโหวตกันในกลุ่มว่า เราเลือกสมการเงิน ในบ้านของเรามีอะไรบ้างที่สามารถนำมาสร้าง รายได้ให้เราได้บ้าง ข้อที่สอง คิดว่าความสามารถของเรา มีอะไรบ้างที่ สร้างเงินให้เราได้ และข้อที่สาม เราสามารถลดภาระค่าใช้จ่ายในบ้าน ในเรื่องอะไรได้บ้าง แต่ละข้อนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมีความแตกต่างกันด้วยนะครับแยกกันในเจ็ดข้อของเราอ่ะตบมือให้หมัดหน่อยครับเป็นกำลังใจให้ครับหมัดเยี่ยมมาก
ไปแล้ว เย้ บ๊ายบาย โอ้ อะไรเนี่ย นอนเกิน สบายเกินไปเปล่า เย้